1 วิสุดท้ายชนะแน่ เอาเฮ้ย GaoGame กราบสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับช่องของเรานะครับกับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame วันนี้มารีวิวเกม SLAM DUNK MOBILE อีกแล้วนะครับผมวันนี้มาเจอกันในตอนพิเศษนะครับกับรายการ ตามติดชีวิตเซนโดสายฟรี EP 6 แล้วนะครับ ผมได้ skill ที่ 6 แล้ว ดีใจมากมายเหลือเกิน บางคนสงสัยถามว่า เอ้าพี่ทำไมพี่ได้ไวจัง skill ที่แล้วเพิ่ง 5-6 วันที่แล้วเองนะนี่ครับ ผมมีที่เก็บเพชรใหม่แล้วอีกที่หนึ่งนอกจากเก็บในนะครับผมอีเวนต์ประจำวันเนี่ยมันจะมี quest ให้เก็บตรงที่ผลงานตรงนี้เองครับนี่ผลงานมีตั้ง 3 อันครับผมผลงานทั่วไปผลงานท้าดวลแล้วก็ผลงานทีมนะครับดูผลงานทั่วไปเนี่ย นี่นะครับเยอะเลยนี่ก็50 อันนี่ครับผมนี่ก็50นะครับผมแข่งขันอีก นี่ตั้งเป็น100นะครับผมคิดดูเนี่ยผมไล่เก็บหมดเลย นี่ครับ100แล้วก็มีอีกตั้งเยอะแยะเลยครับนี่แค่ทั่วไปนะมีท้าดวลด้วยนี่ครับผม มี50มีตรงทีมด้วยนะครับทีมอีกตั้ง5อันนะครับผม นี่ครับผลงานทีมดูก่อนนี่ครับผม มันลุก็ได้100แล้วนะครับผม แล้วมันมีอันหลายอันมากที่ผมเก็บไปแล้วนี่ครับ quest ละ30 30ไปไล่เก็บดูครับผมนี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ผมทำไมเก็บ skill ได้ไวขนาดนี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า skill ที่ 6 ที่ผมอัพไปนั้นเป็น skill อะไรครับไปติดตามรับชมได้เลยครับผม let's go bye skill ที่ 6 ที่ผมอัพไปนั่นก็คือ skill นี้เลยครับผม Jelly Layup Jump นั่นเองครับเป็นการก้าวกระโดด2รอบแล้วก็ layup นั่นเองครับนี่ครับทำให้นะครับผมระยะในการ layup เนี่ย นะครับไกลขึ้นนะครับจากปกติเนี่ยเซนโดมันจะ layup จังหวะเดียวที่ใต้แป้นนะครับผมแต่พออัพ skill นี้แล้วนะครับผมมันจะกระโดดไกลขึ้นจากเส้นจุดโทษแล้วครับนี่แล้วก็2ก้าวแล้วก็กระโดด layup นั่นเองครับทำไมผมถึงเลือกอัพ skill นี้เป็น skill ที่ 6 นะครับเพราะว่าผมมี skill ลุกแล้วครับอันดับแรกใช่ไหมครับเป็นการ fadeaway ออกด้านนอกแล้วก็มี skill ลุกอันที่2นั่นคือเข้าวงใน double layup ใช่ไหมครับแล้วก็มี skill หลอกส่งแล้วมี skill สุดท้ายที่เป็น skill block นะครับผมนะครับมีครบหมดทุกอย่างแล้วผมจึงวนกลับมาที่เดิมครับนั่นก็คือการ layup 2จังหวะนั่นเองครับผมท่านี้ ใช้ไปถึง 10 บัตรฝึกครับผม 3,000 เพชร ตอนแรกผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมมันใช้เยอะจังตั้ง 10 บัตรฝึกครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้อดีของมันนะครับผมในโหมดฝึกอิสระว่าทำไมมันถึงใช้ ตั้ง 10 บัตรฝึกนะครับผมไปดูข้อดีของมันได้เลยครับ ไป let's go โอเคครับมาดูในโหมดฝึกซ้อมอิสระได้เลยครับผมหลังจากที่อัพ skill Jelly Layup 29 มาแล้วนะครับ มาดูระยะการใช้นะครับ นี่ครับเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ จากตอนแรกเนี่ยตัดไปครึ่งหนึ่งนะครับของเส้นรัศมีตรงนี้เส้นพื้นที่การใช้ตรงนี้นะครับผมอันนี้มันเพิ่มมาอีกครึ่งหนึ่งเลยครับผมเลยเส้นจุดโทษมาเลยครับนี่ครับวิธีการใช้ก็กดเข้าไปในวงแล้วก็กดเลยครับนี่ครับ9 2จังหวะแล้วก็ layup นะครับผม จากปกติเนี่ย ข้อดีของมันน่ะคือมันใช้ combo ร่วมกับเลี้ยงแหวกมายาได้ไกลขึ้นนะครับผมจากปกติเนี่ยผมจะเลี้ยงแหวกมายาแล้ว layup เนี่ยมันต้องมาถึงเส้นประมาณนี้นี่ครับผม เนี่ยแหวกประมาณนี้ครับผมนี่ครับแล้วก็ใช้มันจะมาหยุดตรงนี้พอดีแล้วก็ใช้ layup แต่เราอัพมาแล้วเนี่ย เราออกมานอกเส้น3แต้มแล้วก็ใช้ท่า jelly layup ได้เลยครับผมนี่เพราะว่าเรารับบอลจากตรงนี้ใช่ไหมครับเวลาเปิดเกมเราใช้แหวกมายาจากตรงนี้แล้วก็ใช้ jelly layup ได้เลยนี่ครับ นี่ครับผม เนี่ย แล้วมันมีประโยชน์มากนะ ประมาณเส้น3แต้มนะครับผม นี่ครับผม จากปกติเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ถึงจะใช้แหวกมายาแล้วก็ layup ได้ นี่เรามาจุดตรงนี้เลยนะตรงที่ว่าเปิดเกมเลยแล้วว่ามันทำให้เราเนี่ยเปิดเกมได้ไกลขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นนั่นเองครับนี่คือข้อดีข้อแรกนะครับข้อดีข้อที่2การใช้ jelly layup เนี่ย ร่วมกับ double cut เนี่ยมันเป็นการหลอกถึง2 step เลยนะครับจากปกติใช่ไหมเรา layup ตรงนี้แล้วก็ double cut เนี่ยเป็นการหลอก step เดียวคือจะขึ้น layup ธรรมดาแล้วก็ double cut ใช่ไหมครับนี่ครับเป็นการหลอก step เดียว แต่ถ้าเราใช้ท่า jelly layup เนี่ยเท่ากับหลอก2 step นะครับผม step แรกคือก้าวไปรอบแรกจะขึ้น layup แต่ไม่ได้ขึ้นใช่ไหมเราไปขึ้น9 2เนี่ยนี่คือหลอก step แรกแล้วก็ไปหลอก double cut อีกทีอ่ะนี่คือ step ที่2นะครับผมเวลาการใช้ก็อย่างนี้ครับนี่ครับ เนี่ย ผมว่ามันมีประโยชน์นะศัตรูน่าจะแบบบล็อกยากขึ้นนี่คือข้อดีของข้อที่2นะครับผมข้อดีข้อที่3ของท่านี้คือ ใช้ท่า jelly layup แล้วก็ เปลี่ยนเป็นโหมดการแล้วส่งเป็นท่าส่งที่ว่าเพิ่งอัพไปเมื่อ2 EP ที่แล้วนะครับจากปกติเนี่ยต้องกดเร็วๆจากตรงนี้เนี่ยครับเนี่ยเวลา layup ปกติมันอยู่ตรงนี้นะกดแบบปักปักปักเลยอ่ะ นี่ครับเดี๋ยวต้องเพิ่มเพื่อนก่อน ถ้า layup ปกติพื้นที่มันจะตรงนี้ เวลากดก็ต้องกดแบบเร็วๆอ่ะปักปักปักเลยอ่ะนะครับผมลองกดดูก่อน layup นี่ครับ นี่แต่ถ้าเรามีท่า layup 2จังหวะเนี่ย เราใช้ตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีระยะหน่วงเวลาให้เรากดท่าการ์ดแล้วก็ท่าแหวกท่าการ์ดแล้วก็ท่าส่งไว้นะครับผมเรากด jelly layup ปุ๊บเรากดเปลี่ยนการ์ดแล้วเรากดส่งค้างไว้เลย นี่แหละครับคือข้อดี ไม่ต้องกดแบบปั๊บปั๊บปั๊บแล้วนะมันจะเว้นช่วงเวลาหน่วงเวลาให้เรากดส่งค้างไว้อะครับนี่ครับเวลาการกด ส่งมา นี่ครับเนี่ย กดง่ายมากเลยนะ กด jelly layup ปุ๊บกดการ์ดแล้วก็กดส่งค้างไว้เลยครับแบบไม่ต้องแบบปั๊บปั๊บปั๊บเหมือน layup ธรรมดาครับผมนี่กด jelly layup กดการ์ดแล้วก็กดส่ง นี่ครับง่ายมากง่ายจริงๆท่านี้ layup เปลี่ยนการ์ดแล้วก็กดส่งค้างไว้ผมกดส่งค้างไว้เลยนะตอนที่เปลี่ยนการ์ดอะ ดีกว่าที่ layup ปกติมันต้องกดแบบปั๊บปั๊บปั๊บไม่มีเวลาหน่วงให้กดเลยครับนี่ครับนี่ ผมว่าสมแล้วที่เป็น10บัตรฝึกนะครับผมที่เสียไปนะครับมีประโยชน์ตั้ง3อย่างที่ผมแนะนำไปนะครับประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมในโหมด rank ได้เลยว่า ถ้าที่ผมอัพไปเนี่ย layup 2จังหวะหรือ jelly layup jump เนี่ย จะใช้ประโยชน์ได้มากน้อยแค่ไหนครับผมโอเคครับก่อนที่จะไปดูการแข่งขันใน rank ครับผมจะแนบ rune ของเซนโดไปให้ครับจากปกติผมใช้ rune ของลูคาว่านะครับแต่ผมได้เก็บใหม่แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับเซนโดมากที่สุดครับเดี๋ยวไปดู rune ของเซนโดได้เลยครับผมไปเลยครับ let's go โอเคครับมาดูศักยภาพ rune ของเซนโดได้เลยครับผมเซนโดสีเหลืองผมใช้กำแพงวงในนะครับผมเป็นชุดกลางกับบล็อกนั่นเองครับจากปกติเป็นชุดกลางแล้วก็ขโมยบอลใช่ไหมครับโดย passive ของเซนโดเนี่ยมันขโมยบอลยากนะผมแต่มันมี passive ในการบล็อกนะครับผมจึงเปลี่ยนมาเป็นชุดกลางแล้วก็บล็อกแทนนะครับผมนี่นะครับผม สีฟ้า เป็น super jump นะครับผมชุดกลางแล้วก็ jump เพิ่มพลังในการกระโดดแล้วก็ชุดกลางมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม อันที่3การรบกวนกับคุมเกมอันนี้ก็สำคัญนะอันนี้ใช้ของเก่าคือทำให้เราหลอกล่อได้ง่ายขึ้นนะครับผม มาดูศักยภาพนะครับผมใช้ นักชูตพื้นที่โล่งอันเนี้ยเวลาเราโล่งๆเนี่ยเราใช้ร่วมกับท่า เลี้ยงแหวกมายา fadeaway หรือว่า fadeaway ในที่โล่งเนี่ยบวกเปอร์เซ็นต์ 3% ในการชูตเข้าเป้าอันนี้ก็สำคัญนะ อันที่2 Ankle Breaker นะครับผม เวลาศัตรูเนี่ยใช้ skill วิ่งนะครับตอนตั้งรับเนี่ยแล้ววิ่งมาประกบเราเนี่ย ทำให้เราเนี่ยมีอัตราการหลอกล่อคู่ต่อสู้เพิ่ม 2% นะครับผมทำให้เราหลอกล่อเขาง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมอันสุดท้ายเป็น ตั้งรับ Perfect เมื่อตนอยู่ในเขตตั้งรับของศัตรูนานเกิน 2 วิอัตรารบกวนบวก 4 โอเคครับที่ผมใช้หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผมกับศักยภาพและรูนเดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันใน rank ได้เลยครับบอกคำเดียวเลยครับว่าโคตรเดือดเลยครับ rank ตานี้ของผมไปติดตามรับชมได้เลยครับผมไป let's go โอเคครับมาดูใน rank ได้เลยนะครับผมทีมผมก็จะมีมิยางิเป็นกาจ่ายนะครับผมมีซากุระงิเป็นตัวแต้แป้นคอย rebound แล้วมีผมเซนโดเป็นตัวทำเกมนั่นเองครับฝั่งเขาก็จะมีจุนเป็นเซนเตอร์ลูกว่าเป็นตัวทำแต้มวงในแล้วก็มีจินเป็นตัวทำแต้มวงนอกนะครับผมตานี้ผมรู้สึกหนักใจนะเพราะว่าผมเป็นตัวทำแต้มตัวเดียวนะครับผมแล้วฝั่งเขามีตัวทำแต้มถึง2ตัวแล้วก็ครบเครื่องด้วยทั้งนอกข้างในนะครับผมจัมบอลฝั่งเขาได้นะครับเขาส่งให้จินกระโดดชูด นี่แหละครับจับแม่นไปไหนเนี่ยนี่แหละครับ ที่หน้าแบบโอ้โหหนักใจครับผม ซึ่งงี้ส่งให้ผม ไม่แหวกใช้ jelly layup แล้วก็ double cut เข้าไปได้ใช้ประโยชน์เลยครับนี่ครับที่ผมบอกไปทำให้ศัตรูอาจจะหลงได้นะครับผมใช้ไปแล้ว1ครั้งนะครับผม จังหวะนี้มีอย่างงี้ขโมยบอลตัดมาได้ผมแหวกแหวก fade away ลงไปครับ นี่ครับ rune สำคัญเลยครับโผล่ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับผมทำให้ชูดลงง่ายนะครับในที่ว่างครับผมลูกว่าทำยังไง ผมบล็อกไป1รอบนะครับผมจากนี้ จับบอลได้ผมไปแหวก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  jelly layup หลอกส่ง มีอย่างงี้ส่งให้ผมคืน จังหวะนี้ โดนบล็อกลืมไปว่าจีนมันสูงมาก <laughs> แล้วก็นี่แหละครับที่ผมอยากแนะนำเวลาอัพ skill นะครับอยากให้อัพแหวกมายา fade away มากกว่านะครับเพราะว่ามัน ไวกว่าเวลา fade นะครับผม จังหวะนี้ผม jelly layup 2จังหวะแล้วก็หลอกส่งครับ แล้วก็ผม jelly layup อีกทีแล้วก็ double cut ครับผม ลงไปแล้วใช้ครั้งที่2แล้วนะครับผมถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะที่ผมอัพมาเนี่ยจินอีกแล้วจะแม่นไปไหนเนี่ย <laughs> โอ้โห เอาผมหลอก double cut อีกรอบนึงแล้วก็หลอกส่งให้มีอย่างงี้มีอย่างงี้แหวกแหวกแหวกส่งให้กลับมาที่ผมแหวกแหวกอีกรอบแล้วก็ fade ลงไปครับผม ทำแต้มอยู่คนเดียวมันกดดันนะครับผม รู้เขาว่าหลอกชูด step กับหลังลงไปนะครับผมตามมาแล้ว6-8ผมได้บุกมีอย่างนี้เลี้ยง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 ส่งให้ผม ผมทำยังไง layup ธรรมดาไปสลับบ้างครับผมเขาจะได้จับจังหวะยาก เขาได้บุกคืนครับดูเขาว่าหลอกหนึ่งครั้งส่งให้จุนจุน dunk ลงไป รุนแรงจุนเป็นตัวที่ dunk แบบแรงมากครับผม ทำให้กันยาก มีอย่างนี้ส่งให้ผม ผมหลอก layup แล้วก็ส่งให้คืนมีอย่างงี้ก็หลอก layup ไปได้คะแนนนำ4คะแนนแล้วครับ จิน ส่งให้ลูกเขาว่า step ถอยหลังชูด ลูกโคว่านี่ก็เป็นตัวที่ชุดกลางได้แม่นนะผมว่าแม่นกว่าเซนโดอีกอะ ผมแหวกทำยังไงส่งให้มิยางิมิยางิเปิด ulti ไปแล้วเร็วเหลือเกินส่งให้ ผม double layup ลงไป สวยงามมาก ต่อไปเขาได้บุกครับจุนส่งให้จินจินชุด3แต้มลงอีกแล้ว โอ้ย ผมได้บุกนะครับผมขอตามมาแต้มหนึ่งแล้วมีอย่างงี้รวดเร็วรวดเร็วรวดเร็วส่งให้ใครส่งให้ผมผมทำยังไง หลอกแล้วก็ส่งคืนมาให้ผมอีกรอบนึงผมแหวกแหวกแล้วก็ double layup ลงไปครับผม เวลาเล่นเนี่ยต้องวิเคราะห์ด้วยนะผมว่าฝั่งเขาเนี่ย บล็อก ลูก layup ผมเนี่ยไม่ค่อยจะแม่นสักเท่าไหร่จีนชุดอีกแล้วไม่ลงครับตานี้ ผมคิดว่าผมจะคอย layup ให้บ่อยที่สุดนะครับดูจากสภาพแล้วนะจีนชุด ไม่ลงครับผม เขา rebound เก่งจัง จีนชุดไกลโอ้โห ยอมแม่นเกิน ส่งให้ผมคืนมาผมแหวกทำยังไง layup แล้วก็หลอกส่งให้ ถ้าโดนบล็อกไปครับผมแต่ก็ยังเก็บบอลได้มีงี้ส่งให้ผม ผมไปแหวกแหวกแล้วก็ double layup ไปนี่ครับผมเนี่ยครับ เขาไม่แม่นจริงๆครับเขาบล็อกไม่แม่นจริงๆต้องวิเคราะห์รูปแบบเกมด้วยแต่ไปเจอบางตาเนี่ยเขาบล็อกแม่นมากเลยนะผมก็เล่นโซนนอกแต่อันเนี้ยผมจะพยายามเล่นโซนในให้มากที่สุดเพราะว่าเขาบล็อกไม่ค่อยแม่น จูนดังเข้าไปนะผมแล้วเกมนี้หนักใจ18เท่าละจินแม่นมาก ผมแหวกแหวกแหวกยังไม่เข้านะครับผม โดนแย่งบอลไปได้แต่โดนแย่งกลับมาได้ ผมทำไงแหวกแหวกแหวกเฟส ดวงเนาะ แหวกมาเจอตรงที่จินอยู่พอดีเลยอ่ะโอ้โห ปกติแหวกไปทางอื่นอันนี้แหวกมาหาจินเฉย ผมทำยังไงแหวกแหวกแหวกแล้วก็เฟดอีกรอบสิเอาโอเคตานี้ ไม่โผล่ไปดังเขา เป็น20เท่าแล้วครับ
全国ナンバーワン
เขาส่งให้จินจินใช้ทำไม่ตาย ลงแน่นอนมันจะแม่นไปไหนเนี่ยจิน เขานำ3แต้มครับเขาส่งให้ผม ผมไม่แหวกแล้วก็หลอกส่งให้มีอย่างนี้อย่างงี้ชุดลงไป
ブロックできると思ったのかい？
โคตรเดือดโคตรเดือด22 23แล้วครับ ใครจะชนะมาดูกัน ลงไหม นี่แหละครับ แม่นเกิน4แต้มแล้ว ผมโดนชนส่งคืนไปมีงี้เก็บบอลได้ส่งให้ผม ผมทำยังไงแหวกแหวกแหวกทำไม่ตาย
容赦するなよ。
ลืมไปว่าโอ้สมีมันก็มี อันเตียไว้ ดักบอลนะครับผมเสียเลยเสียรูปเลยลากนี้ผมก็ layup ลงไปปกติ ไม่น่าเลย <laughs> ลืมไปเลยครับ โดนดักไปได้ผมตามอยู่2แต้ม เอาไหมจะชุดอีกไหมลงไหมโอ้โห เจนนำมาแต้มแล้วแม่นเกิน ส่งให้ผมแหวกมายา แล้วก็ถอยหลังชุดไม่ลง rebound ได้นะครับงี rebound ได้ผม layup ธรรมดาไป เดือดเดือดเดือด ตามมาแล้วครับ3คะแนนจีนอีกแล้ว โดนบล็อกได้โชคดีมาก มีอย่างงี้ส่งบอล ให้งี้ส่งให้ผมทำยังไง รอจังหวะก่อนแหวกอีกทีนึง สองจังหวะแล้วก็ layup นี่ครับถือว่าได้ใช้ประโยชน์นะผมใช้บ่อยมากจำไม่ได้แล้วเนี่ยภาคจนจำไม่ได้แล้ว เหลือแต้มเดียว steal ได้เหลืออีกเวลาอีก6 วิ ผมก็แหวกแล้วใช้ทำไม่ตายเลยเสียงดวงไปเขาไม่เข้าพลิกเกมครับเหลืออีก1 วิ1 วิสุดท้ายชนะแน่เอาเฮ้ย โอ้ยโล่งใจเกือบไป สุดยอดเกมนะครับโคตรเดือดครับผม มาดูกันครับว่าตานี้ใครจะได้ MVP ครับผม อ่ะไปลุ้นดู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 ไป go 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 ใครได้เอ่ย เป็นผมได้ครับผม นี่ครับไปดูสถิติต่างๆกันครับ ทำคนเดียว26แต้มครับก็อย่างว่าครับผม มีตัวทำคะแนนแค่ตัวเดียวครับผมแล้วก็รู้สึกกดดันมากนะครับผมแล้วก็ได้1บล็อกด้วยครับโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันเลยครับว่า skill นี้มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนครับผมไปติดตามการวิเคราะห์ท้ายเกมเลยครับไป let's go โอเคครับมาสรุปท้ายเกมได้เลยครับผมกับ skill นี้นะครับผมถือว่า คุ้มนะคุ้มกับ10บัตรฝึกที่เสียไปครับผมเพราะว่า มันทำให้นะครับผมคู่ต่อสู้ของเราเนี่ย จับจังหวะยากขึ้นนะครับผมเพราะว่า92จังหวะใช่ไหมหลอกชุดแล้วยังหลอก double cut ได้อีกนะครับผมเนี่ย แล้วก็สลับกับการ layup ธรรมดา1ครั้ง แล้วยังช่วยในการหลอกส่งได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยครับผม นี่ครับผมถึงเป็น skill ที่ผมแนะนำอยากให้ up ต่อนะถ้ามี layup double cut แล้ว มีแหวกมายาหลอกชุดแล้วใช่ไหมครับผมมีบล็อกแล้วนะครับผมเนี่ยอันเนี้ยควรจะวนกลับมาที่เก่านั่นคือ skill การ layup jump 2จังหวะนี่ครับผมแนะนำเลยครับช่วยประโยชน์กับตัวเราและทีมได้มากเลยครับผมดูจากการลงแรงเมื่อกี้นะครับผมทำให้ผมช่วยทีมทำแต้มได้แบบ สบายขึ้นอ่ะ โอ้โห ผมนับจำนวนการทำแต้มด้วยการชูตน้อยมากนะครับผมใช้การแหวกได้เยอะมากครับผมเพราะว่ามันช่วยเพิ่มนะครับมิติในเกมบุกได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมไม่ว่าจะเป็น หลอก layup จังหวะเดียวหลอก layup 2จังหวะหลอก layup แล้วก็ double cut อีกนะครับผมแล้วก็หลอกส่งให้เพื่อนอีกนะครับผมแล้วก็ยังมีถ้าแหวกมายาแล้วก็ fadeaway shoot ด้วยครับผมเพิ่มความหลากหลายในเกมบุกนั่นเองครับผมแล้วก็ผมจากเกมเมื่อกี้นะผมวิเคราะห์แล้วว่าเขาเนี่ยบล็อกท่า layup 2จังหวะไม่ค่อยเป็นนะครับผมจึงใช้ท่านี้ได้เยอะที่สุดและมีประโยชน์กับทีมมากที่สุดครับผมโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมกันมานะครับผมกับรายการตามติดชีวิตเซนโดสายฟรี EP 6 นะครับท้ายนี้อย่าลืมชวนกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้เก๋าเกมขอลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย